ครับสวัสดีครับวันนี้ จะพามาชมสแกนเนียนะครับตัวใหม่ ได้รับเกียรติมาเป็น แขกในงานกิจกรรม คาราวานโรดโชว์นะครับของทาง สแกนเนียได้จัดขึ้นนะครับวันนี้ก็จะพามาชม เปิดตัวนะครับเปิดตัวสแกนเนียตัวใหม่ SCANIA Super 400 P 420P นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ชมด้านนอกและด้านในนะครับแล้วก็ สแกนเนียตัวนี้จะมีอะไรบ้างมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ตัวนี้จะเสียงจะแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ เสียงไม่เหมือนรุ่นเก่านะพี่ เสียงจะเงียบเงียบกว่าตัวเก่า เสียงเครื่องยนต์จะแตกต่างจากรุ่นเก่าเยอะมาก
ข้างนอน
เสียงไม่เหมือนตัวเก่าเลย
เสียงเงียบ
เงียบ
ที่พี่ว่าถ้ามันรันไปถึง
มันนิ่มเสียงมันนิ่มกว่าตัวเก่า
เงียบ
สแกนเนียตัวใหม่ ยูโร5นะครับยูโร5มี น้ำยาบำบัดไอเสียเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น AdBlue
ตัวนี้น่าจะเป็นถัง400เนาะ ไม่ใช่แล้วมันถังเหมือนจัมโบ้
ตัวนี้ มันจะมีปริมาตรบอกอยู่
ที่
ถังเท่าไหร่395เนี่ย
590
อีก5 ลิตรก็400เนี่ย395ยกกำลัง3นี่จะเป็นไอตัว AdBlue หรือเปล่าเนี่ย ถัง AdBlue อยู่ข้างล่าง ระบบ EBS มีมาเหมือนกันหมด EBS ABS รถรุ่นใหม่ต้องมี เดี๋ยว รายละเอียดก็จะ ให้ทางพี่ๆเขา
ตัวฟรีมา
ให้พี่ๆเขาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นท่อไอเสีย ท่อไอเสียเขาก็จะมีสายไฟมีเซ็นเซอร์มี เกี่ยวกับพวกการบำบัดไอเสียนะครับ เพิ่มขึ้นมา แตกต่างจากรุ่นเก่า รุ่นเก่าจะมีแค่ หม้อพัก นี่จะไม่รู้อะไรเยอะแยะนะครับ ปลั๊กไฟมาจาก ข้างในจากทางน้ำมันจากทางแอดบู สเกิร์ตข้างสวยงามครับ สแกนเนียตัวใหม่นะครับซูเปอร์ จะเป็นโบชัว ตัวใหม่ที่จอดโชว์อยู่ด้านหน้าจะเป็นรุ่น 420P นะครับ รุ่นใหม่ตัวใหม่ จะเป็นเครื่องยูโร5นะยูโร5นะครับ 420P 360บ่มีเลยตัวนี้ ต่ำสุด 420P เลย ตัวนี้รุ่นต่ำสุดอยู่ 2,300 นิวตันเมตร แรงบิด เดี๋ยววันนี้จะ สัมผัสใกล้ชิดนะครับสแกนเนียตัวใหม่ ล่าสุดนะครับ ยูโร5นะ6x2
สแกนเนียเนี่ยจริงๆแล้วทั่วโลกครับตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ยเรามีอายุมากกว่า 135 ปีแล้วนะครับทั่วโลกในประเทศไทยเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเราอยู่ในตลาดประเทศไทยมานานกว่า 38 ปีแล้วนะครับ
ครับผมแรงบิดสูงถึง 2,300 นิวตันเมตรนะครับผมมาที่รอบ 9,000 รอบจนถึง 1,280 รอบนะครับผมมาเป็นแบบ flat torque เลยนะครับผมซึ่งแรงบิดตรงนี้ถ้าเทียบกับตัว 410 Euro 3 ตัวเก่านะครับผมจะมีแรงบิดมากขึ้นถึง 250 แรงเอ้ย250 นิวตันเมตรนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 460 แรงม้าแรงบิด 2,500 นิวตันเมตรนะครับผมมาที่ 900 รอบจนถึง 1,290 รอบเหมือนกันครับมาในแบบ flat torque เหมือนกันนะครับผม
คือ P cab นะครับ มี G cab G cab คือรุ่นนี้นะครับ หัวจะสูงขึ้น ความสูงก็จะสูงขึ้น บันไดจะเป็น 3 ขั้นนะครับ มี R cab R cab คือคันสีเขียวที่เราเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ S cab ก็จะสูงแบบชะลูดหมวกเตี้ยเลยนะครับฝรั่งเมืองนอกใช้กัน ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยไปอีกเป็นขนาดความสูงของช่วงนี้นะช่วงระหว่างศีรษะขึ้นไปถึงบนหลังคา มันจะมีแบบ low medium high นะครับ low normal high นั่นแหละอันนี้คือแบบ normal คนไทยเพียงพอแล้วนะครับ แบบ low มีไหมมีครับ แบบ low คือรุ่นที่เป็นรถ10ล้อบ้านเราตอนนี้ มันจะมีความเตี้ยมาใกล้เคียงกันกับตัวกระจก มันจะไม่มีความสูงตรงนี้นะครับ แล้วแบบ high high ก็จะสูงไปเลยครับ แบบ หัวที่เขาต้องการ space เยอะๆวิ่งไกลๆข้ามทวีป ต้องบอกก่อนว่าฝรั่งเขาขับกันเที่ยวนึงเนี่ยเขาขับกัน5-6 พันโลวิ่งข้ามประเทศวิ่งข้ามทวีปวิ่งข้ามแม่น้ำข้ามทะเล
จากที่เรานั่งดูใน วิดีทัศน์นะครับ ก็มีความรู้ขึ้นมา ประมาณนึงครับ <laughs> เกี่ยวกับรถตัวใหม่ตัวนี้ ก็ อาจจะมาเล่าเดี๋ยวจะให้พี่เขามาแนะนำให้อีกทีนึงนะครับ แล้วนอกตัวรถก็ หลักๆก็จะเพิ่มขึ้นมาคือ AdBlue นะครับ AdBlue เป็นน้ำยาบำบัดไอเสียแล้วก็จะมีปั๊ม อันนี้เป็นปั๊มติ๊ก
กล่องอะไรครับอาจารย์
ตัวนี้กล่องอะไรครับอาจารย์
ถัง AdBlue ถัง AdBlue หรือเปล่า
ทางแอดบูเหรอ
ถัง AdBlue
แอดบูครับแอดบูข้างล่าง
น้ำยาบำบัด
น่าจะสี่
ท่อไอเสียก็จะเป็นแบบ
ก็ถูกกว่ากันหน้า
ใหม่นะครับ แบบใหม่จะมี การฉีด AdBlue เข้าไปด้วย รุ่นเก่าจะเป็นท่อพักตัวใหม่นี่มันมี 420 เป็นตัว เริ่มต้นเลยใช่ไหมพี่
เรียกว่าเป็นรุ่นมาตรฐาน
360
360 410ไม่มีแล้ว
เนื่องจากว่าเครื่องซูเปอร์มันต้องเป็นเครื่อง 13 ลิตร
เป็นบล็อกเดียวหมดเลย
ใช่เป็น 13 พอ 13 ลิตรปุ๊บอะมันเลยตั้งสตาร์ทที่ 420 แรง
ครับผม
แล้วมันก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆนะไปจนถึง 500 แรงม้าก็เป็นบล็อกนี้
คือต่ำสุดก็จะเป็น 420 รุ่นแรก
แต่อย่างที่บอกก็คือหลายๆคนเหมือนที่พี่บอกคือปรากฏพอมาเทียบกันบางคนกลัวเฮ้ย360ถึง420เปลืองหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอออกมานี่ยิ่งประหยัด
ไม่นานไม่แรง
ตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ เยอะจริง
โต้ดี
แต่ชอบเสียงเครื่องยนต์มันจะ ครับ
ไม่แรงดุ
เสียงเบาเสียง
เขาก็มีตัวซับเสียงเพิ่มเท่าที่ทราบ
ระบบพวกวาล์วก็จะไม่ใช้โซ่ไม่ใช้สายพานจะเป็นแบบ
36มัน safety แต่ว่ามุมกลับก็ว่าถ้าเรา เหยียบนั่นไปมันก็ตามเนื้อผ้ามัน
สมัยก่อนมันจะมีรถบัสครับรถบัสเราจะมีตัวสมัยก่อนมีตัว 460 คนเนี่ยตอนแรกก็จะคิดว่าเปลืองเปลืองเปลืองแต่มันมีแบบเจ้าบางเจ้าแบบซื้อไปใช้
EBS
EBS ไม่ใช่
ขึ้นเขา
อันนั้นนะครับเป็นเกี่ยวกับคุมเบรกคนละระบบ
ครับ EBS จะเป็นระบบเบรกไฟฟ้าเป็นเซ็นเซอร์พวกเกี่ยวกับพวก เวลา สั่งการเบรกมันจะมีไฟฟ้าเข้ามา อันนี้ด้วย
ดูอย่างที่ดูแรกนี่คือท่อ AdBlue ฉีดลงไป
ครับ
ผมฉีดปุ๊บก็ออก ข้างล่างเลยครับอย่างที่บอกไอเสียไม่ได้ไปหมุนวนในเครื่องไอเสียก็ออกมาตามเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าชุดในไอเสีย
เก่า
ชุดกรองชุดไซเลนเซอร์ลดเสียงแล้วก็ลง
ครับ
ไม่เปลี่ยนเลย แล้วมันยิ่งทนทนด้วยยิ่งไม่ได้เปลี่ยนนานเลย มีบางคนขับไป3 ล้านโลอย่างเงี้ยนะสมัยนู้นเนี่ยโอ้โห
ปั๊มไฮดรอลิก
แต่ว่าด้วย อาจจะด้วยเรื่องของราคาที่เราเอาไปใส่ตรงอื่นเราไปใส่ระบบของมันไปตรงอื่นทีนี้เราก็ต้องลดลงมาแต่คือลดได้ไงเพราะว่าสุดท้ายลูกค้ามองว่าลูกค้าไม่ได้ยกไป สูงเยอะ
ครับที่ว่าทางศูนย์นะเป็นความประโยชน์มาวันนี้ตลาด
ดู ตัว
ใช่
ตัวเครื่องจะดูแบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ
แล้วเราก็เข้าใจ
ใหญ่ขึ้น
เพราะมันเป็นฝาสูบ
บล็อกใหญ่
ฝาสูบ
แต่ก่อนจะ
เดียว
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามา up
เป็นห้องเป็นห้อง
ใช่ครับเป็นฝาสูบเดียวแล้วมันเป็นแคมคู่มันเลยต้องกว้าง
บ่อยๆมันเร็วนะผมเคยเจอเหมือนกันทำไป
ครับ
เฟืองแคมขับด้วยเฟืองไม่
รถโชว์แบบฝั่ง service
ตัวเกียร์นี่ได้เปลี่ยนแปลงไหมพี่ตัว
ไปรถเก่าๆโอ้โหบางทีแบบมันต้องไกลขอครึ่งวันเนี่ยเพราะว่ามัน
เกียร์ก็คือเราใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วครับเมื่อปีที่แล้วเราเปลี่ยนเกียร์ตัวใหม่เกียร์รุ่นปัจจุบันผูกกับเครื่องยูโร 3แต่ตอนเนี้ยเกียร์ตัวนั้นก็ยังอยู่ก็คือตัวนี้แหละที่เป็น
ใช่มันแบบมันไม่ได้ up นานมันต้องใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าแบบ
อ๋อ
เสื้ออลูแล้วก็เปลี่ยนเครื่อง
ตอนไปเข้าศูนย์แล้ว up ทีนึงซื้อใส่กอง
ครับ
up ทีนึงอย่างเงี้ยมันแบบแป๊บเดียวใช่ไม่เปลือง
เฟืองแคมขับด้วย เฟืองขึ้นมาไม่ได้ใช้โซ่ไม่ได้ใช้สายพาน
ครับ
นะครับ
วิ่งงานเป็นครึ่งวันเป็นวันอ่ะ
เสียงจะเงียบเสี
เงียบลอง
ถ้าเข้าไปศูนย์ไปเรื่อยๆพร้อมกันมีระหว่าง
ยงหวานก็เร็ว
ลองติดเครื่องเนาะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไร
ครับผมครับติด มาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เสียงเครื่องจะ smooth จะนิ่มกว่าตัวรุ่นเก่าๆนะครับ ดูเสียง รู้สึกเงียบมาก ตัวก่อนนี่เสียงวาล์วจะดังเคก <laughs> ครับแต่ตัวนี้จะเงียบเหมือนแบบ เหมือนเครื่องเบนซินกับเครื่องดีเซล <laughs> เสียงเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ครับผมตัวใหม่ ยูโร5เสียงวาล์วจะเงียบกว่าเดิม แต่ก่อนนี้ถ้าถ่ายในคลิปในลงในมือถือนี่จะแบบดัง เสียงดังแบบ คือแบบ เป็นเอกลักษณ์ ของรถยุโรปเลยนะครับเสียงเครื่องเสียงวาล์วจะดังแก๊ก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  ระบบไฟหน้าก็จะเป็น มี daylight นะครับ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เหมือนในคลิปที่ไปรีวิวใน ลานนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ระบบไฟ เป็น LED นะครับ LED มีไฟ daytime running light นะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็น LED เส้นยาว ตัวใหม่ ครับผมตัวนี้ก็ หลังจากที่เราดูวิดีโอของทาง สแกนเนียแล้วนะครับว่ามีจุดไหนที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่ๆทีมงานเขาอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ พาชม รีวิวนะครับรีวิวแต่ละส่วนของรถนะครับตัวใหม่ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขา ใส่หางพ่วงก่อน ทางเทรนเนอร์ของสแกนเนียนะครับ พาชมส่วนต่างๆของรถ ตัว สแกนเนียซูเปอร์ตัวใหม่นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผม คือไฮไลท์หลักๆคือเป็นเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม
เครื่องยนต์แล้วก็ระบบภายในครับ ระบบไฟสปอร์ต
ครับผม
เพิ่มเติมมาด้วย
ครับผมเดี๋ยวพาไปชม
เพิ่มเป็นสติ๊กเกอร์
เห็นว่าตัวนี้เป็น ยูโรมาตรฐานยูโร
ยูโร 5
5ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีที่นี่
อ๋อครับผม
ต้องมีที่เติม AdBlue
ครับผมเป็น AdBlue
บำบัดไอเสีย
ครับ
ไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ ครับ
เรียกว่า FOU
ครับผม
มันปั๊มติ๊กจะดูดน้ำมันไปรอที่ระบบ XPI เลย
ครับ
มาเดียว
แล้วก็ถังน้ำมันก็จะตัวนี้จะใหญ่ ใหญ่
395
95ครับผมใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมใช่ไหมครับเป็น
ใช่ครับ
รูปทรง D shape
ใช่
ครับผม เพราะส่วนมากรุ่นเก่าๆจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมถังสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ประมาณ เครื่องยนต์ ปริมาตรกี่ลิตรนะครับอาจารย์ครับ
13,000 ลิตรครับ
อ๋อ13 ลิตรเครื่องยนต์13 ลิตร
13,000 ซีซีเอาง่ายๆ
แรงม้าเนี่ยจะเป็นรุ่น
420แรงม้า
420เป็นรุ่นเริ่มต้นของ
คือถ้า เริ่มต้นก็420เหมือนกันหมดเลย 420 460เลย
อ๋อครับผม ครับ คือ
คือสเปคแรงม้าเท่ากันหมด
สเปคแต่ก่อนรุ่นก่อนนี่จะเป็น
0
360
410
อ๋อตัวนี้จะเป็นเริ่มต้นที่420แรงเลยนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น420เริ่มต้นที่420แรงนะครับตัวนี้
ใช่ใช่ครับ สังเกตจะเป็นตัว
เครื่องยนต์
P แล้วหลัง
ครับผม
รุ่นเก่าจะเป็น P ด้านหน้า
ครับอ๋อใช่ใช่ครับตัว ผมก็ยังว่าอยู่มันแปลกๆมันแต่ก่อนมันจะเป็น P 360
ใช่ใช่ตัวนี้เป็น 420 P
อ๋อ ครับ
420 P
P จะอยู่ด้านหลังอ๋อครับผม
เปลี่ยนแปลงคือเรดาร์เป็นตัวเดียวเลยรุ่นเก่าๆจะเป็นตัวนี้มีสองกล้อง
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับ
นี่กล้องเรดาร์มาอยู่ที่เดียวกันเลย
เป็นเซ็นเซอร์
ใช่
อ๋อครับผม
ตัวนี้เป็นเรดาร์ตัวนี้อันนี้เป็นกล้อง
อ๋อครับผม
ควบคุมความเร็ว
อ๋อครับ
นี่ระบบเบรกอัตโนมัติมันใช้ตัวนี้กล้อง
ตัวนี้ ครับผม
เรดาร์
ตัวนี้จะเป็นเรดาร์แบบไหนครับแบบ
ใช่ มันยิงคลื่นลงไป
อ๋อทำงานร่วมกันกับตัวข้างบนอ๋อครับผม
ใช่
เซ็นเซอร์แบบว่าพวก adaptive cruise control แล้วก็
Cruise control พวก เบรกฉุกเฉิน A B หรือใช้ตัวนี้ด้วยทำงานร่วมกันเรดาร์
ครับ ครับผม Adaptive Cruise Control นี่มัน ทำงานยังไงครับ
คือเราตั้งไว้ความเร็ว 80เราจะไปเจอรถคันหน้าวิ่ง70มันก็จะลดชะลอความเร็วให้เราเลยอัตโนมัติเลยตามคันหน้าไป
ครับผม ครับผม
แล้วเราตั้งระยะเบรกได้เอา มี5ระดับเอาใกล้ไกลกลาง
อ๋อ
แล้วแต่เราจะตั้งได้
ครับผม
ถ้าคันหน้าเกิน80ขึ้นไปมันก็จะวิ่งมา80เหมือนกับคันหน้าความเร็วแปรผันตามคันหน้า
อ๋อ ครับ ถ้าข้างหน้าเบรกก็เบรกตามใช่ไหมครับอ๋อครับโอ้แสดงว่าอัจฉริยะมาก
ก็เบรกตามชะลอความเร็วตาม
สุดยอดสุดยอดมากครับนี่ตรงหน้ากระจังก็จะเป็นคำว่าซูเปอร์ มีให้มาทุกรุ่นใช่ไหมครับตัวนี้อ๋อครับผมตัวใหม่ถ้าเห็นตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นตัวล่าสุด
ใช่ครับมีมาทุกรุ่น ยูโร 5ล่าสุดซูเปอร์ได้แล้ว
ครับผมล่าสุดของสแกนเนียเลยครับ มาดู
ไฟก็ LED
ฝั่ง ครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟตัวนี้จะเห็นอยู่ในรุ่นของปี 2024
ใช่ครับเหมือนกัน
ใช่ไหมครับจะมี daytime running light แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ข้างบน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับใช่ ยิงออกข้างยิง
อ๋อครับผมเป็นหลอด LED เป็นไฟ LED ตัวใหม่เดี๋ยวมาดูด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับอาจารย์
ก็มี blind spot เหมือนกันฝั่งซ้ายขวา
ตัวนี้จะเป็นเหมือนเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เหมือนมีรถมาอยู่ข้างๆมีมอเตอร์ไซค์มีคนเดินผ่านรถวิ่งแซง
อ๋อ
เราจะรถแซงเราจะเปิดไฟเลี้ยวขวาอันนี้ก็จะเตือน
อ๋อ อ๋อครับจะเป็นเหมือนพวก
อ่านให้เรา รถเล็กกับ blind spot
รถยนต์ที่จะเป็น
ตรงกระจก
อ๋อกระจกแต่ตัวนี้จะเตือนตรงไหนครับอาจารย์
เตือนตรงเสาครับ
อ๋อไหนขอดูหน่อยครับ
อยู่ตรงนี้
อ๋อครับจะอยู่ข้างเสาเสา A เสา B มีหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเป็นไฟสีเหลืองมีสัญญาณเตือน
อ๋อครับผม มาดูด้านนอกรถก่อนนะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นท่อไอเสีย
ใช่ครับ
ตัวใหม่อ๋อครับ
ตัวใหม่แต่ว่ามีสายฉีด AdBlue
ครับผม
ที่เข้ามาทำการบำบัด
ครับ
ไอเสีย
ครับผม
ให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ออกมาก่อนที่จะระบายออก
ครับ อ๋อตามมาตรฐาน
เพื่อตามมาตรฐานยูโร5
ยูโร5อ๋อครับ
คือยูเรีย AdBlue เนี่ยจะทำปฏิกิริยาอยู่ในข้างใน
ครับ ถัง AdBlue ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ
ใต้ซีครับ
AdBlue นี่จะฉีดมา
ตรงนี้ฉีด
บำบัด
ไอเสียอยู่ตรงนี้
อ๋อครับผม
จะไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์จะมาฉีดรอฉีดตรงนี้เลย
ครับ อ๋อ
มีเซ็นเซอร์จับอยู่
ครับผม ทำให้อากาศเรา
บริสุทธิ์ก่อนจะระบายออกมา
บริสุทธิ์ขึ้นครับผม
เป็นไนโตรเจนออกไซด์ที่สะอาด
ครับผม รุ่นนี้ถ้า มันไม่มีพวก cat พวกอะไรเหมือนรุ่นก่อนไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี cat
อ๋อ เป็นแบบว่า
ใช้ระบบ SCR
อ๋อครับผมไม่ต้องใช้ catalytic คือแบบว่าใช้ไอ
ไม่ใช่ cat แอดน้ำยา AdBlue
AdBlue อย่างเดียวอ๋อ
เป็นตัวบำบัดไอเสีย
อ๋อครับผมแต่ดูหน้าตาท่อก็ไม่เหมือนรุ่นก่อน <laughs> แตกต่างกันเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันรุ่นเก่านี่จะเป็นหม้อพักธรรมดา
มีสายเซ็นเซอร์มีตัวอ่านตัวยิง
ครับ สายไฟเยอะแยะเลยเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะครับอาจารย์
ได้ครับ
มาดูด้านบนนะครับด้านบนก็จะ
หน้าจอก็เหมือนปี 2023อะแต่ว่าเพิ่ม
ครับผม
AdBlue เข้ามา
อ๋อครับผมจะมีเกจวัด
ใช่เพิ่ม AdBlue ให้มา
อ๋อครับ ตัว น้ำมัน
มันอยู่ตรงนี้
อ๋อน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับผมอ๋อเป็น
AdBlue นี่
ครับ
ที่เพิ่มเข้ามาที่หน้าจอเหมือน 2024 เลย
ครับผม
ระบบเบรกไฟฟ้าก็มีเหมือนตัวไทยสาว 2024 เหมือนกัน
ครับผม
แต่ตัวนี้จะมีดีหน่อยมี เตือนนอกเลน
ครับเป็นเซ็นเซอร์เป็น
มีเบรกฉุกเฉิน
ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
เปิดปิดถ้าขึ้นสีเขียวนี่คือเปิด
เปิด
อ๋อครับผม
มีเบรกฉุกเฉินมาเปิดไว้ เปิดไว้ตลอด
ตัวนี้จะเป็นเบรกฉุกเฉิน
ใช่ครับ A B A E B
อ๋อครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเตือนที่อยู่ด้านข้างใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ใช่ เตือนด้วยเสียงตัวนี้ถ้าเราปิดจะไม่มีเสียง
อ๋อครับแต่จะมีไฟเฉยๆใช่ไหม
ใช่มีไฟขึ้นหน่อยมีคนเดินไฟเหลืองขึ้น
อ๋อครับจะมีไฟเนี่ยนะขอดูหน่อยครับ อ๋อ เวลามีคนมายืนมันถึงจะ
ใช่ถึงจะขึ้น
ไฟสีเหลืองจะขึ้นอ๋อครับผม
ใช่ มันก็หายไป
เป็น ตัวช่วยในแบบว่าให้เรา
จุดอับสายตา
จุดอับสายตาเนี่ยจะมีไฟขึ้นเป็นนี้นะครับ
ใช่
เวลามีคนมาอยู่ข้างรถ
ระบบทั่วไปถ่ายเทน้ำหนักเหมือนตัวทั่วๆไปตัว 2024มันเองมันจะแพ้
ครับ ครับ
ยูโร3อ่ะตัวระบบ
ครับผมตัวนี้คือปุ่มอะไรครับอาจารย์
นี่เรียกว่าระบบ traction control
อ๋ออ๋อเป็น TSC เป็น traction เวลา รถเรามันล้อมันหมุนไม่สัมพันธ์กันมันก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์อ๋อ
ใช่ ใช่แต่กำลังก็เบรกช่วยเบรก มีแบบทางลาดทั่วไปแล้วก็มีแบบออฟโรดแล้วกดปุ๊บหน้าจอจะขึ้นแบบออฟโรด
ครับผม
ทางลาดชันหรือว่าทางเป็นดินเป็นบ่อเป็นโคลนเราก็ต้องใช้โหมด
เราจะเปลี่ยนโหมดให้อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าทางเรียบปกติเราก็ใช้แบบ auto
ครับผม
คือมีหน้าจอก็จะหายไป
auto เวลาล้อเราฟรีปุ๊บมันจะ
มันก็ทำงานอัตโนมัติ
ครับผมจะตัดกำลัง แล้วตัวปุ่มตัวพวกไอ ตัวช่วยขึ้นทางลาดชันนี่มีไหมครับ
อันนี้มันเป็นเบรก auto brake hold อยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ใช่เราก็ต้องรัดเข็มขัดถึงตัวนี้จะทำงานตัว A ขึ้นสีเขียว
เวลาเรา
เบรกที่ลาดชันมันจะหยุด
อ๋อเป็น auto เลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็น auto เลยครับต้อง
คล้ายๆมันจะ
เบรกให้เลย
เบรกให้เราใช่ไหมครับโดยไม่ต้องดึงเบรกมือ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าปล่อยเท้ามันก็จะหน่วงเวลาให้
อันรุ่นนี้ไม่หน่วงมันจะเบรกเลย
อ๋อเบรก
ถ้าเราแตะเบรกไปปุ๊บจะขึ้นตัว P เลย
ครับผม
ลองรัดเข็มขัด
ครับผม จะรัดเข็มขัดกันนะครับ
เราต้องปิดประตู
ต้องสตาร์ทเครื่องหรือเปล่าครับ
ต้องปิดประตูทุกอย่างถึงจะสมบูรณ์แบบ
ครับผมครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้เข้าใจ ระบบหน้าจอก็จะเป็น
2023
2023
แค่เปลี่ยนแปลง
จะ มีดิจิตอลอยู่ตรงกลางเรือนไมล์ สองข้าง ต้อง
โอ้ย5 ดาวตลอดแล้วผม
ต้องใช้เป็นนานๆถึงจะอธิบายได้ ละเอียด <laughs> ครับผมครับ
ลองใช้สักพักเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ไม่ขี่รถจี้กระชั้นชิดจนเกินไปเดี๋ยวก็ได้ดาวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ลงเนิน
ครับ
เป็นการสะสมแต้ม
ครับผมปล่อยไหลการปล่อยไหล smooth ไม่
มันจะขึ้นดาว
smooth อันนี้
ครับ
สะสมแต้ม
ซิ่งเลยก็อ้อมมือใน5%
<laughs> ในเมืองมันจะเบรกบ่อยแล้วก็ออกตัวบ่อยครับ เลทก็ทำยากนะก็คะแนนก็ทำยาก อ๋อพวกปุ่มฟังก์ชันต่างๆใช่ไหมอ๋อครับผม
เหมือนเดิม ล็อกความเร็วลงเขา
ตอนนี้เดี๋ยวจะกลับกล้อง
หมุนพวงอะไรแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
ดีแล้วอาจารย์นะดีมาก
เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องแป๊บนึง
ได้เลย
อาจารย์แก้ไขหมอกองให้หน่อย
ฟัง ฟังเสียงดูนะครับ
ถามวิศวะ
คุยแล้วคุยแล้ว
ไปแล้ว
คุยเมื่อกี้แล้วผมคุยให้ฟัง
มาลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าตัวใหม่นี่เสียงจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับ เพราะว่า
นิ่ม
เป็นระบบ
เครื่องยนต์เขา
เปลี่ยนใหม่
ไม่ครับเปลี่ยนใหม่ไม่เหมือนตัวเก่า
เครื่องก็ใหญ่แต่นิ่ม
เสียงวาล์วเสียงเคกก็จะเงียบเงียบกว่าเดิมครับผมหายไป
หายไป
เสียงเงียบมาก
ก็มีโทรศัพท์เข้า
หมุนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ เสียง เสียงเครื่องยนต์นี่เงียบเงียบมากเลยนะครับตัวนี้ แต่ก่อนนี่จะเสียงจะแบบ
เคกดังๆครับเสียงเคกของวาล์ว
เคกนะครับเคกดังๆรถยุโรปนี่จะเหมือนกันทุกค่ายเสียงวาล์วจะดังแต่ตัวนี้คือแบบเงียบ
เงียบ
เงียบมากเลยครับเงียบ เสียงแบบเงียบแบบ smooth smooth มาก <laughs> แต่เครื่องยนต์ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สวิ
แรงกว่าเดิมแรงบิดสูงกว่าเดิม
ต สวิตช์ตัดแบตนี่จะอยู่ข้างบนทุกรุ่นเลยไหมครับ
ให้มาทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ ครับผม
เพื่อ safety ปลอดภัย
ปกตินี่คือถ้าเป็นค่ายอื่นก็ต้องสั่งเพิ่มต่างหาก
มันสแกนเนี่ยให้มาเลย
ครับผม
ความปลอดภัยระบบความปลอดภัยพื้นฐานเลย
ครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนี่คือต้องสั่งเพิ่มถ้าจะเอาตัวตัดแบตข้างบนก็ต้องสั่ง ต่างหาก
นี่เราฉุกเฉินแล้วปิดแฟลชข้างบนได้เลยไม่ต้องวิ่งไปข้างล่าง
<laughs> ครับผม เดี๋ยวขอลองตัวนี้หน่อยครับ
ก็ปิดประตู
อ๋อต้องปิดประตู ต้องคาดเข็มขัดมาอ๋อ
นะ
หน้าจอเขาบอกอะไรไม่รู้เมื่อกี้
อืม
อ๋ออ๋อนี่ตัวนี้จะเป็นเบรกออโต้
ได้
เวลา เวลาเราวิ่งไปแล้วไปจอดเราเหยียบเบรกไว้มันจะ
ไม่เบรก ขึ้น parking ให้เราเลย
parking เองใช่ไหมครับอ๋อแล้วถ้าเวลาเราจะไปต่อนี่ต้องมาปลดตรงนี้
ใช่ครับ ไม่ต้องปลดเติมคันเร่งได้เลย
อ๋อ อ๋อเติมไป
เหยียบคันเร่งได้เลยแล้วจะปลดอัตโนมัติเลย
อ๋อ เป็นคล้ายๆคล้ายๆตัววอลโวตัวล่าสุดคล้ายๆกันครับ
เบรก auto brake hold ให้เราเลย
ครับแต่เบรกปุ๊บมันก็จะปลดอัตโนมัติแต่ว่าต้องใส่เกียร์ออโต้
ครับ
ครับผม คล้ายๆกัน
ขอให้แตะคันเร่งจะปลดเลยถ้าไม่แตะมันก็ขึ้น
ครับผม
P ให้เราเลย
อ๋อเป็นออโต้เบรก โอเคครับผมเดี๋ยว พาชมด้านข้างประตูนะครับตอนนี้ ใกล้ใกล้จะถึงเวลากลับบ้านแล้ว
เป็นเปิดไฟหน้าไฟสูงถ้าตัว A คือ ติดไฟ auto
ออโต้อ๋อเป็น
ถ้ามืดปุ๊บจะเปิดไฟเองเลย
อ๋อครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟออโต้อ๋อตัวนี้จะเป็นไฟต่ำ
ไฟ
ไฟหรี่อ๋อครับ อันนี้ไฟตัดหมอกปรับไฟได้อ๋อโอเค
ใช่ครับปรับไฟสูงต่ำได้
มีไฟหลังเก๋งใช่ไหมครับหลัง ไฟส่องด้านหลังอ๋อปรับกระจกไฟฟ้าโอเค
ใช่ใช่ ล็อก
ครับสวยงามสวยงามมากครับ
ประตูล็อก
ครับผมอาจารย์ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม
ครับผม
เดี๋ยว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผมครับครับ
สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณอาจารย์
ครับ
ที่ให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
ก็น่าใช้ครับผมสแกนเนียตัวใหม่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม สแกนเนียตัวใหม่ ยูโร 5นะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ